สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง A Surasak นะครับ ก็ตามสัญญาครับ เมื่อครบ สอง วันแล้วเราจะมาประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมกันนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ห้าสิบห้า แอมป์นะครับ ตัวนี้เรา balance มันไว้ สอง วันละเนาะ balance ไว้ตั้งแต่วันพฤหัส วันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วนะครับ วันเสาร์ตอนประมาณ จะสามทุ่มแล้วครับ ปกติผมก็ทำคลิปนี่แหละสามทุ่ม เพราะว่ากลับจากที่ทำงานมาถึงบ้านก็สามทุ่มนะครับ ก็ตั้งมิเตอร์ไปไว้ที่หกโวลต์นะครับ แล้วเราจะมาดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สามจุดสองแปดศูนย์ นะครับ ก็จะมีเท่าที่จำได้น่าจะเป็นก้อนนี้ ที่เป็น สามจุดสองแปดสอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะ เอาลวดพวกนี้ออกนะครับ แกะยังไงอะ <laughs> ใช้มือแกะนะครับ โอ้โห แข็งมากเลย คงต้องมีที่ตัดนะครับ โอเค สักครู่ สักครู่ อันนี้ก็เป็นที่ตัดผมเนาะ ตกไปไหนเราไม่รู้อันหนึ่งเมื่อกี้ เดี๋ยวไปตามเก็บนะครับ อันตราย เดี๋ยวคนเดินมาเหยียบ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็ ถอด อสายทองแดง balance เราออกไปแล้วนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากัน เดี๋ยวเรามาวัดใหม่ครับ เราเริ่มวัดตั้งแต่ลูกแรกดีกว่า เราจะเอาลูกนี้เป็นลูกที่หนึ่งนะครับ สาม จุดสองแปดศูนย์ นะครับ ลูกที่สองครับ สามจุดสองแปดศูนย์ นะครับ ลูกที่สามครับ สามจุดสองแปดศูนย์ นะครับ ลูกสุดท้ายลูกที่สี่นะครับ สามจุดสองแปดศูนย์ โอเค เมื่อทุกเซลล์มันเท่ากัน ต่อไปเราก็จะมา ประกอบแล้วนะครับ โดยเราจะ สลับ นะ มันเป็นก้อนละ สามจุดสอง ใช่ไหม เราก็จะทำการสลับ ให้มันเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ มันก็จะเป็นบวก บวก เขาเรียกว่าการอะไร อนุกรมปะ เออ เราก็จะมาอนุกรมมันนะครับ ก็จะเป็น ลบ บวก ฝั่งนี้ก็จะเชื่อมกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมนี่ก่อนดีกว่า ผมไปเอาเทป สาม เอ็ม นะ เทป สาม เอ็ม มาแปะเลย แปะให้มันติดกันเลย มันจะได้ไม่ขยับนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เมื่อผมติดกาวสองหน้าเข้าไปแล้ว ผมจะติดกาวสองหน้าตรงนี้นะ หัวท้าย หัวท้ายนะครับ สามก้อน ผมก็จะใช้เส้นกระเบื้องที่บ้านผมเนี่ย เป็นตัวกำหนด ฉากนะครับ เวลามัน ติดเข้ามาเนี่ย มันจะได้แบบเป็นแถวเดียวกันนะครับ ก็ ข้อดีของการใช้กาว สาม เอ็ม ที่มันหนานิดนึงนี่ก็ ช่วยมันจะช่วยเว้นช่องว่างตรงนี้นะ ให้เกิดการ ระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับ หรือเปล่านะ โอเค ก็ ใส่กันเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องใส่เยอะเหมือนผมก็ได้นะ สาม เอ็ม ผมรู้สึกจะใส่เยอะไปนะครับ โอเค ก้อนที่หนึ่งครับ ก็เลื่อนมาเลยนะครับ รู้สึกเหมือนจะติดนะ ก้อนที่สอง เป็นมุมอยู่หรือเปล่า โอเค ก้อนสุดท้ายครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผม ก่อนที่เราจะไปประกอบแบตผมก็จะมา บัดกรีตัวสายไฟ บี เอ็ม เอส กับ ตัว Active Balance ก่อนนะครับ ก็จะใช้หางปลาตัวนี้นะ ตัวนี้หางปลากลมนะครับ บัด ก็จะเอาสายไฟจาก บี เอ็ม เอส นะครับ กับ Active Balance รวมกันมาแล้วใช้หางปลาตัวเดียวเลยนะครับ ส่วนหางปลานะครับ หางปลาผมก็จะเอา ปลายมีดเนี่ยขูดๆนะครับ ขูดคราบบนหางปลาออกนะครับ จนเห็นเนื้อนะ เห็นเนื้อทองแดงนะครับ เพื่อที่จะให้การบัดกรีเนี่ย ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ติดนะครับ ถ้าไม่ขูดออกเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับ และเมื่อเราบัดกรีเสร็จมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ทาง บี เอ็ม เอส ทาง Active Balance นี่ อยู่ใน หางปลาตัวเดียวกันเลย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาต่อนะครับ บี เอ็ม เอส ของผมเป็น เป็นรุ่น สี่ เอส สิบสอง โวลต์นะครับ Discharge สามสิบ ก็คือเอาไปใช้ได้ สามสิบ แอมป์ แต่ว่าชาร์จได้ สิบห้า แอมป์นะครับ ก็คือชาร์จได้ครึ่งหนึ่งของ discharge นั่นแหละ ตัวนี้มัน ห้าสิบห้า แอมป์ใช่ไหม เราชาร์จเข้าไป สิบห้า แอมป์ ก็ไม่กี่ชั่วโมงครับก็เต็มนะครับ เราก็จะเริ่มการประกอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน็อตออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ต้องดูดีๆนะครับ สาย B ลบนะครับ B ลบ แล้วก็สายสีดำ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ ใส่ไม่ถูกนี่ บี เอ็ม เอส พัง ผมก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอประกอบก่อนนะ เดี๋ยวมาถ่ายอีกทีหนึ่งครับ และตอนนี้ผมก็ทำการ wiring เสร็จแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ต่อ บี เอ็ม เอส นะครับ ต้องมาเช็คกันก่อน หลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เป็น สิบ สิบสอง โวลต์แล้ว เดี๋ยวเราจะมาวัดโวลต์กัน มันน่าจะเป็น สิบสาม เนาะ ประมาณ สิบสาม นี่แหละนะครับ ทำคนเดียวครับ สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง โวลต์นะครับ ต่อก้อนก็น่าจะลดลงแล้ว เพราะผมทำช้านะครับ นะครับ ต่อก้อนตอนนี้เหลือ สามจุดสองเจ็ด นะครับ สามสองเจ็ดเก้า นะ เดี๋ยวเราจะมาไล่สายกันก่อนนะครับ สายสีดำนะครับ ปึ้ง ประมาณนี้นะ ผมคิดว่าผมไล่ถูกแหละนะครับ มันก็อาจจะพันๆกันหน่อยนะ สายสีดำเข้าขั้วลบของ บี หนึ่ง นะครับ ส่วนสายต่อไปคือสายสี สายสีเขียวนะครับ สายสีเขียวเข้าขั้วบวกของ บี หนึ่ง นะครับ ก้อนก็คือก้อนแรกทางด้านขวามือนี่แหละ เนี่ยก้อนนี้นะครับ นี่บวกนะครับ สีเหลืองนะครับ สายสีเหลืองเข้า บี สอง นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ สายสีเหลือง ต่อไปสายสีขาวนะครับ สายสีขาวเข้า บี สาม ตรงนี้นะครับ ก้อนที่ ก้อนที่สาม สุดท้ายสายสีแดงนะครับ ก็มาเข้าตรงนี้ ก็คิดว่าน่าจะต่อถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเสียบ บี เอ็ม เอส แล้วก็วัดโวลต์จาก บี เอ็ม เอส ให้ดูนะครับนะตัวเนี้ย ซ็อกเก็ตตัวเนี้ยทาง ทางคนขายเขาให้มาผิดนะครับ ผมต้องตัดออก ไม่งั้นมันเข้า Active Balance ไม่ได้ ผมจะทำการเสียบแล้วนะครับ ถ้ามันพังมันช็อตนี่ก็ขออย่าให้เป็นอะไรเลย พื้นที่เล็กมากครับ โอ้ spark ตกใจนะครับ เพื่อนๆคิดว่ามันพังไหมเมื่อกี้ มีใครเห็นแสงไฟไหม เราจะมาดูกันว่า บี เอ็ม เอส ผมจะพังหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้นี่ spark เลย ตกใจนะครับ เห็นมีไฟแวบๆขึ้นมา แล้วมันก็หายไป แน่นเรียง แน่นแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาวัดไฟจาก บี เอ็ม เอส กันนะครับ ขั้วบวกนะครับ ส่วนนี้ขั้วลบ ปั๊บ สิบสองจุด ห้าสอง นะครับ สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง สิบสองจุดห้าศูนย์ สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง อ่ะ ไม่ติด สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง แสดงว่า บี เอ็ม เอส มัน มัน protect อยู่นะครับ เราต้องทำการ unprotect มันก่อน เดี๋ยวผมไป ไปหาวิธีก่อนนะ แล้วกลับมา ครับ กลับมาแล้วครับ หลังจากที่ไปหาข้อมูลมา ตอนแรกเขาบอกว่าให้เอาสาย P ลบกับ B ลบจิ้มกันนะครับ สาย P ลบก็คือสายสีดำนะครับ แล้วก็ B ลบคือสายสีน้ำเงิน ก็คือก่อนจิ้มเราจะมาวัดก่อนนะ ก่อนจิ้ม ไม่ใช่ก่อน ก่อนรีเซ็ตนั่นแหละ จะมาจิ้มจิ้มอะไร ชอบจิ้มมา โอเค ก่อนที่เราจะรีเซ็ตมัน อันนี้คือโวลต์จากแบตนะครับ สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็แตะที่ตรงนี้ สิบสองจุดห้าสอง นะครับ พอเรารีเซ็ตนะครับ จิ้มปุ๊บนะครับ จิ้มเสร็จแล้ว แล้วก็มาวัดใหม่ นะครับ ช้านิดนึงนะ ทำคนเดียว โอเค เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยคิดว่า ทำอย่างนี้มันไม่รีเซ็ต เรากระตุ้นมันด้วยการชาร์จได้ไหมนะ คีบเลยนะครับ สายลบนะครับ สายบวก power supply เราจะกระตุ้นมันนิดเดียวนะ เพื่อนๆเป็น <laughs> เป็นพยานแล้วก็อยู่กับผมนะครับ ตอนนี้เราจะมากระตุ้นมัน จะกระตุ้นแป๊บเดียวนะ คงไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะ ตึ้ง โอเค สิบสี่โวลต์ ห้าแอมป์นะครับ นะ พอละ แล้วก็ปิดนะครับ ถอดขั้วลบออก อ่ะ มาลุ้นกัน ว่ามันจะได้ไหม ตกตก มีมือเดียว โอเค อันนี้จากแบต สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ อันนี้จาก เหมือนเดิมนะ ไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ <laughs> ประกอบเสร็จแล้วแต่ว่ายังใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอกันคลิปหน้านะครับ ผมจะมาทำว่าผมแก้ไขยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ